จะได้ไปใส่เหล็กล่างแล้วจ้าโหวตมาได้เลยว่าจันทร์สีเหลืองหรือวันเสาร์สีม่วง ทักทายนะครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับฟาอันสุดติ่งนะอีกแล้วนะครับผมฟาอันจะบอกว่าฟาอันเนี่ยจะได้ไปใส่เหล็กล่างแล้วนะครับก็จะกลายเป็นคนที่จัดฟันจะกลายเป็นแบบฟาอันฟันเหล็กอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะเอาจริงๆแอบตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเพิ่มความตื่นเต้นไปอีกคือฟาอันจะให้เพื่อนๆใน story IG เป็นคนเลือกกว่าจะได้2สีนั้นมาเราจะต้องมาหยิบฉลากก่อนซึ่งฟาอันก็ได้ทำฉลากเอาไว้เรียบร้อยแล้วนี่ วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เลย7วันเพื่อที่จะหา2สี final ที่จะให้ทุกคนได้เลือกกันเนาะก็ภาวนาก็อย่าให้ได้วันจันทร์เลย ลุ้นอยู่นะเนี่ย มาเลือกสีแรกกันเลยดีกว่าเอาแล้วนะ ได้มาแล้วทุกคน ลุ้นอ่ะ วันจันทร์นะเดี๋ยวเรามาเลือกอีกสีหนึ่งกันเลยดีกว่าเธอ หยิบให้หน่อยละสีหนึ่งเลือกนะ โอเค วันเสาร์เนาะโอเคทุกคน สีที่ได้ก็คือ วันจันทร์1ก็คือสีเหลือง อีกอันหนึ่งฟันให้เพื่อนเป็นคนหยิบให้เนาะก็วันเสาร์ สีม่วง ถ้าได้สีเหลืองขึ้นมาการใช้ยางสีเหลืองอ่ะหลายๆคนจะหลีกเลี่ยงเพราะว่ามันทำให้ฟันเราอ่ะดูเหลืองเว้ยแต่แบบ ได้วันจันทร์ได้ยังไงเดี๋ยวฟันจะโพสต์ story IG ให้เพื่อนๆใน story IG ได้โหวตกันเนาะ โอเคทุกคนโหวตมาได้เลยว่า วันจันทร์สีเหลืองหรือวันเสาร์สีม่วง โหวตมาได้เลยจ้า
ผ่านมาประมาณ 10 นาทีนะครับสีม่วงนำนะครับเนี่ย36 กับ 16 แต่ก็ยังต้องลุ้นต่อไปนะ ยังวางใจไม่ได้ โอเคทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืน1 นาทีแล้วนะ เรามาดูกันดีกว่าว่าผลโหวตเนี่ยให้ฟาอันใส่ยางจัดฟันสีอะไรดี หน้าก็อาจจะดูวอกๆแปลกๆนิดนึงนะ เพราะว่าเพิ่งไปทำ BB Glow มารอดูรีวิวได้เลยลุ้นมาก ได้เวลาที่ถูกเรียบร้อย อ่ะ1 2 3ปึ๊บเฮ้ยทุกคน นี่ สีเหลือง 932 นะครับ ส่วนสีม่วงเนี่ย 1024 สรุปก็คือสีม่วงชนะนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ไม่แกล้งกัน ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่คลินิกแล้วนะ
ม่วงนี่ก็ม่วงแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากได้ม่วงนี้ที่แบบมันอมชมพูหน่อยๆไม่รู้ดิ มันสว่างดีเอานี้แล้วกัน
ตอนนี้นะครับฟานก็กำลังจะติดเครื่องมือล่างแล้วนะครับอันนี้ อันเนี้ยมีคนถามมาเยอะมากเลยว่าทำไมถึงต้องแบบใส่แค่เฉพาะข้างบนก่อนนะครับ
ก็เพื่อให้คนไข้ ปรับตัวก่อนนะครับ
เพราะว่าแบบถ้าเกิดว่าแบบกะ ครั้งทีเดียวเนี่ยมันจะหนักไปใช่ไหม
ก็เราก็จะเคี้ยวข้าวลำบาก
โอเคครับมาทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไง
นะถ้าจะให้แบบ
อ๋อ
โอเค complete น้องต้องผ่าตัดขากรรไกรนะครับนะแต่ปัญหาน้องอ่ะมาด้วยอาการฟันคร่อมต้องการแก้คร่อมก็คือ จัดแล้วก็ดึงได้แค่นี้เองแต่กระดูกเราก็ยัง
ก็ยังยื่นอยู่ใช่ไหม
ยื่นอยู่ ใช่ฟันบนเนี่ยมีช่องเนี้ยก็ปิดไม่ได้ไง
อืม อืม
นะก็ต้องใส่เป็นสะพานฟันหรือไม่ก็ฝังรากเทียม
อื
นะครับ
ม
ก็น่าจะ happy สำหรับคนไข้เนาะถ้าแก้คร่อมได้นะครับ
ครับผมใช่นี่นะครับคนใส่มาแล้วคือจะบอกว่าตอนเลือกใช่ไหมมันเป็นสีม่วงแบบม่วงสดใสม่วงเข้มอ่ะแต่พอใส่แล้วกลายเป็นแบบ ชมพูพาสเทลไปเลยอ่ะ ใช่ไหม ทุกคนว่ารอดไหมลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ฟาอัลก็กลับมาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาพูดความรู้สึกหลังจากที่ใส่เหล็กล่างกันไปเลยดีกว่าเนาะคือตอนแรกอะคิดว่าแบบ มันน่าจะเจ็บแบบเจ็บมากๆแน่เลยเพราะว่าตอนใส่ข้างมือบนอะคือรู้สึกตึงแล้วก็แบบรู้สึกไม่ชินเนาะ แต่พอใส่ข้างล่างแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฟันมันเต็มขึ้นรู้สึกแบบ มันสมดุลกันแล้วเพราะปกติมันมีแค่ข้างบนใช่ไหมล่ะแล้วก็จะรู้สึกแบบแปลกๆแต่เนี้ยรู้สึกว่ามันสมดุลขึ้นแล้วก็ ไม่ได้รู้สึกว่ามันเจ็บนะแต่ถามว่าตึงไหมก็ตึง ส่วนข้างบนที่เพิ่งเปลี่ยนยางไปก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ ก็รู้สึกตึงนิดนึงแต่ไม่เท่าตอนที่แบบใส่ครั้งแรก คือตึงมากคือมันน่าจะตึงเหมือนกันแหละแต่แค่ว่าความรู้สึกของเรามันชินแล้วไงก็รู้สึกโอเครับได้ประเด็นในเรื่องของสีก็คือว่าตอนเลือกเมื่อกี้มันเป็นสีม่วงปะมันเป็น สีม่วงแบบสดๆเลยแต่พอใส่จริงๆแล้วมันกลายเป็นแบบ สีชมพูพาสเทลอ่ะ แต่ก็โอเคโอเคไหม ไหนทุกคนลองโหวตกันเข้ามาหน่อย <laughs> ว่า มันโอเคหรือเปล่าสีนี้ รอบนี้นะครับฟาอัลก็โดนไป 4,000 บาทในส่วนของราคาเดี๋ยวฟาอัลจะมาทำคลิปแยกอีกทีนึงก็แล้วกันว่า เฮ้ยการที่แบบ เราจะจัดฟันครั้งหนึ่งอ่ะมันต้องเสียกี่บาทค่าอะไรบ้างแล้วมันสามารถผ่อนได้ไหมแล้วถ้าผ่อนเนี่ยต้องผ่อนยังไงเดือนละกี่บาทอะไรเงี้ย เป็นคลิปสำหรับแบบชี้แจงเรื่องราคาไปเลยเนาะจะได้ง่ายดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับฟาอัลสุดติ่งนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย